บัณฑิตเกียรตินิยม ทุกท่าน ด้วยสถานการณ์ โคโรนาไวรัสโควิด -19 เพื่อความปลอดภัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ยังจำเป็นที่จะต้อง จัดการส่งมอบเหรียญเกียรตินิยม ให้กับบัณฑิตทุกท่าน ผ่านหน่วยงานต้นสังกัดของท่าน แล้วก็ผ่านระบบ ออนไลน์ที่เราจะสื่อสารไปถึงทุกท่านในวันนี้ สำหรับบัณฑิตในปี 2564 มีนิสิตที่ได้รับ เกียรตินิยมทั้งอันดับ 1 และอันดับ 2 มากกว่า 3,600 คน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่มีนิสิตจำนวนมาก เรียนดี เรียนเก่ง และผมเองก็มั่นใจว่านิสิตที่ทั้งเรียนดีและเรียนเก่ง จะมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ ได้รับการยอมรับ เป็นคนเก่งและเป็นคนดี หรือเป็นคนดีและเป็นคนเก่งควบคู่กันไป แล้วก็สามารถสร้างพลังที่จะ สร้างสรรค์ ผลงานนวัตกรรมทำงาน นะเพื่อให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าอย่าง รุ่งเรืองและยั่งยืน นั่นก็คือสิ่งที่ อาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตลอดจนพี่ๆศิษย์เก่ามีความตั้งใจจะให้พวกเราเป็นเช่นนั้น การเป็น นิสิตที่ได้รับเกียรตินิยม แสดงให้เห็นถึงความ ตั้งใจมุ่งมั่น และ ความฉลาดหลักแหลมของทุกท่านอย่างเต็มเปี่ยม ผมในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็ต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมอีกครั้งหนึ่ง และคิดว่าพวกเราเอง เมื่อได้ไปทำงานที่ไหนแล้ว มีโอกาสก็อยากให้มาช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัย ให้เป็นมหาวิทยาลัยของประชาชนทุกคน แล้วก็ช่วยสนับสนุน น้องๆนิสิตรุ่นหลังๆ ให้เดินตามรอยรุ่นพี่โดยเฉพาะเราซึ่งเป็นบัณฑิตเกียรตินิยม เป็นต้นแบบให้กับนิสิตเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็ช่วยกลับมาสอน กลับมาแนะนำงานวิจัย กลับมา ช่วยในการ รับน้องๆเข้าไปทำงาน หรือกิจกรรมอื่นๆนะครับที่จะเสริมทักษะให้น้องๆรุ่นใหม่ๆ ได้เจริญก้าวหน้า แล้วก็ได้เรียนดีเหมือนพี่ๆท้ายที่สุดในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ บัณฑิตเกียรตินิยมทุกท่าน มีความ สุขกายสุขใจ มี สติปัญญาเฉียบแหลม ที่จะร่วมพัฒนา ประเทศชาติ พัฒนาสังคม พัฒนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาครอบครัวและพัฒนาตนเอง ให้รุ่งเรืองและยั่งยืน โชคดีนะครับ